สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะโอ้ยจะไป
กล่องมันก็กล่องอย่างนี้ ปั๊บ
อุ้ยบอกไปหาเขาก็เล่าอีก
เสียงหยังตัวเสียงหยัง
บอก
มองเล่าไทยคนเละ
เขาไปบัมแล้วเนี่ย
ฮะ
บัมแล้วเนี่ย
เพิ่นก็อยากบัฟให้เราอยู่ดิ
เบิ่ง
บาบูบาพวก
ข่อยจับบ่ได้เพิ่นอยากไปเป็นความลับเพิ่นเพิ่นเป็นผู้บ่าว
แม่ ความรักก็นี่
เออ
นี่คือจะเอาไป
ไปล่าสุดนี่ว่าสิไปถวายพระพระพุทธรูป
อาจารย์
ไปมากแล้วว่าข่อยว่ามันเราไปโดน
อาจารย์ที่ขาดบ่แพง
ผู้ใด
ว่ามันเราไปบวชใส่กับพระ
โอ้ยของแม่
บ่ต้องเว้าหยังหลายอีเบียบรรยายเบิดแล้ว
จุมื้อนี้การมีนอน
ข่อยว่ามันพ่อข่อย
หัวดีบ่จะว่าหัวดีบ่
แม่ข่อยอยากเขาไปลูก
ปีธุระหยังธุระ
ไอ้นอนไอ้นอนเก็บแห้งไว้
กำพร้า ข่อยอยากเขาเป็นลูกกำพร้าพ่อข่อย
เก็บแห้งไว้เพื่อสิไปเชียร์สาวน้อยแล้วเพิ่นโซ่เพิ่นนี่
ไปโดนเปิดว่ามันเราไปบวช
เพิ่นบ่มีเฮานี่
บ่ได้แถมแล้วมาเรามาบวชดอกมีเน่นบ่มีเน่นเนาะ
กลับเป็นไหนก็เอา บ่ได้ขี่ข้างแม่ว่า
เดี๋ยวอ่ะ
แม่ว่าใส่ตอนนั้นมีเรียก
อมตะเลยกินเม่นเป็นอาหาร
แต่กี้มันถือแพงเดี๋ยวนี้มันบ่ถือเลยพี่น้องเจ็บบ้าน
เปิดไป
มาสอบดีป่ะ
มาเล่ามาแล้วตั้งว่องต่อ
โอเคอันอันนี้เขาเห็นนะ
เอามาแหย่เพิ่นบ่นั่น
ฮะบ่บ่แย่ดอกพี่
เริ่มไปน้องมาเล่าเรื่องมาแล้วครับ
พี่ <laughs>
นี่ครับ
อันนี้ของ
ตั้งทยอยมาแล้ว
เอาเพิ่นบอกให้มาเนาะ
ทยอยกันมาแล้วครับตอนนี้เราซ้อมตรงนี้นะครับผม
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปห้องดนตรีเด้
ไอ้มัน
อันนี้สั่งให้กัน
ของดนตรี
พ่อออกแม่ไปต้องซ้อมสากับพระเอกว่าออกพร้อมเบ้าเอก
ของดนตรีของ
ติ
สากจูบปากพระเอก
ฉากใดฉากยากอ่ะ
พระเอกสลบสลบทำไมคุณจูบปากเจ้าเกินจูบปิด
โอ้
ไอ้ยา
พ่อต้องจูบปิดเด้อาจจะต้องตื่นขึ้นมาใช่ไหม
เออเออ
อู้หักถาก่อนได้บ่
ยังอีกเลยกันเลย
ตีแอร์บ่ได้
อีหลีได้นี่ไอ้น้องบอกความจริง
โอ้ย
รีโมทเอง
อืม
หนูบอกความจริงเด้
จะมาความจริงยัง
หนูบอกความจริงเด้
เออ
ไอ้ต้องสลบเอาพระเอกสลบแล้วก็จิจูบปากได้ปะนี้
มันต้องนั่งเอกไปเขียนขาดให้พระเอกไปจูบ
ฮะ
นั่งเอกไปขี่กันขาดให้พระเอกไปจูบยังถึงแม่
หอคน
ผู้ใดเป็นพระเอก
หาวงสอง
ฮะ
ผู้ใดเป็นพระเอก
ของเฮา
เงา
ว้า
วงสองเขาเอ่อทำการ
ชอบเป็นละละนางเอกเงิน นางเอกก็ขี้ไหลไปยังไงนางเอก
เอ่อ ชุมนุมอยู่
ขาสั่น
มันมันมัน
บ่มันจังสมกันนั่นนะ
มันได้ย่ายหนึ่งอย่างคืออันนั่งเอกไปเขียนขาดไหม
อุทัยเทวี
อุทัยทิพย์
อุทัยเทวี
โอ้ยอุทัยทิพย์
อุทัยทิพย์นะมันเก่าแห่งอุทัยทิพย์
อุทัย
คนละเรื่องคนละ
อุทัยอุทัยเทวี
เก่าอีหลี
อุทัยเทวีที่อุทัยเทวีที่มันเป็นนกแก้วนะแม่
อุทัยทิพย์
เออ
ปาดเก่าครับ
คือจังแก้วน้ำมาครูก็แบบให้มานี่เนาะพาให้มานี่เนาะ
พี่น้องเคยป่ะครับ
เออ
อาถ้าปากกินในพองอุทัยทิพย์
มันอุทัยกันเนาะกับอุทัยทิพย์
ไอ้กระยิ้ม
ว่ามัน
แล้วผม
นะรอเนี่ยไอ้ลูกสิห้ามุ่งกล่องไอ้
ยำหมาก
ไม่รู้แม่มันกินได้พร้อมเราจะเรา
ฮะ
นี่ยังน่ะ
แม่น
ก็กล่อง
บ่เพื่ออีหยังซั่นเดะ
นะท้ายหมู
แล้วก็ถือนำเขาแท้แลแท้แลนั่นแหม
หมูก็ทายกับเสียเปรียบหมูกับทายด้วยกันเลย
เอามาสิถ่ายให้
โอ้เสียหนักกว่า
โอ้ย
อยากนั่งไปพ่อใหญ่เอ๋
คนเดียวกันปะนี่
อยากนั่งเก้าอี้
ว่าโอ้คนเดียวกัน
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวคิดพ้อแล้วแล้วยางตกบวก
กันไหน
<laughs> อยู่บ่โอ๊ยอีเบียไปแล้วเด้อเนาะ
ฮะ
อยู่กับอันอยู่กับไอ้อันไอ้
ยังต้องบอก
ไอ้บี
เออ
สองคน
ดูเจบี
อืมหัวหาว่าซั่น
เอาตี
เออสิไปซอยเขารถอันอัน
บอกควายไหมบอกควายมันทั้งขี่ทั้งขี่ตก
เขาถอยรถถอยรถกาแฟไปตำงาใหม่เพิ่นก็สิซอยนั่นล่ะเพิ่นก็หวังดีหั้นนะ
อ๋อ เห็นอยู่ในยินตึงอยู่ข่อยก็พยากันแช่ว่าสิไปโหลดคลิปแน่มาพอดี ยังตึงมาสั่น
มันจะไปซอยเอางานใหม่ออกตกบอกกี่ตกเครื่องเครื่องเขา
หัว <laughs>
เกือบมันสิฟาดทิมวะ
อุ๊ยบ้านแพงมีศาลาใหม่ย้อนสกาวเดือนเด้ <laughs> ฮะศาลาใหม่ข้างเรือนพญานาคนี่
ใส่ล่ามึงไง
เป็นยัง
มาหัวจะฟื้นบ่ครับจากมือเปิดวง
ข้อยเป็นคนขี้ต่ำเนาะ <laughs>
กิโลตับ
ต้องขอบคุณ
ตำ
ป้าป๋าสุบินเด้
ก็ว่ากัน
เลาเป็นคนเล็งให้ทางหลวงไปเฮ็ดให้
โอ้แล้วเลงบ่
<laughs>
โอ้ยลูกกับหมูมาแล้ว
อุ้ยบอกเอกใส่เสื้อตัวนี้
พยาเพราะว่าพยาบาลบ้านแพง
ยักษ์บาทเนี่ยเสื้อตัวนี้เนี่ย
เขาเจ้าเล็ง
เสือโลกเกลือเสือว่าเสือว่า
มันมันตกสีหรือว่ามันเป็นสีแบบนี้อยู่แล้ว
เสือว่าเป็นตัวปุ๋ยมันจะโลก
ยังก่อนนะ
เสือว่าเป็นตัวปุ๋ย
แล้วก็เลือกแสดงเอา
เสือคุณก็ใส่พอดีพอดีไล่นี่แม่
เรามาท่านเลย
อืม
ใส่มาเป็นงูดินไว้บ่แม่
เรามาท่านเอาเลยเราท่านแต่แต่ที่
แต่ว่าแต่ว่าเสื้อตัวนี้ตัวเก่งเลาอีหลีเดะ
เป็นอย่างไรเลย
แม่นขาดแม่นนี่เลาก็บ่ดึกถิ้มเดะมันใส่ดีเลาใส่คือ
ตัวเก่งกูใส่ตัวนี้แหละกูแท่งสนุกสนามมูตลอด
นี่ใส่คืออีหลีแม่บอกว่าเสือตัวนี้บอกเอกใส่คือคือคือคนมาแต่ละมั่วแม่
เออ
บอกค่ะ
<laughs>
ยังไม่ได้นอนเลย
มาแต่หนังมั่วบ่ไอ้
กูจะหันกล่องให้กูจะของมาหันกล่องให้กู คนมาแต่ยังมา
บ่ อุ้ยผมเนี่ยเนาะเห็นการใช้เป็นหย่อมละลอยหย่อมทำการใช้บ่
อืม
นะ
คือบ่ยอมอันคืออันนั้น ไอ้นั่นแหมบักตีบแหม
มึงก็เบิ่งได้ยังผู้ใหญ่หยอกก่อนไผผู้ใหญ่การใช้หน้าตากู
เอาตีโอ้พยากันใช้หย่อม
หยอกมาจากปีแล้ว
สงสัยบ่เอกหย่อมละลอยเนาะพยากันใช้เลยหย่อมตาม
ยืมเลยแหนบเนี่ย
อืม
ถ้าสิลบจะขอ
นั่นบอกไปบอกถือว่า
อยาก
พี่บอลพี่บอลไม่มีแหนบ
อึ๊บแม่อึ๊บอึ๊บ
ใครมีแหนบโน
ร้อยหนึ่ง
สิได้ไปเอาลำโพงอยู่ห้องนั้นนี่
ร้อยหนึ่ง
ลำโพงข่อย
โอ้ยถ่ายคลิปดู
เออมากูสิดูโอเค
พี่วัดหงอกแล้วเหรอ
ไม่ครับมันพี่ทำไฮไลท์มาแล้วมันพี่เอาออกไม่หมด
โอ้
ของห่วง
อุ๊ยเดี๋ยวไฮไลท์แล้วจะเอาเอาออกทำไมมันไม่สวยเนาะ
เสียเงินย่อมมาจะมาเอาออกทำไม
ใหญ่แท้
ก็อยากย่อมเนาะมัน
อุ้ยตรงนี้ก็บอกกว่าไหม
เอกนี่พ่อแม่
หนวดกันยังงอกเนาะที่ว่ามันจะมาเป็น
อันเนี้ยเอาไป
พ่อแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวตะหนวดกันยังงอก
มาต้องมีลืม
ยอมจะนาย
ถอนงอกให้กันละล่าสุด
คลิปนี้ขึ้นมา
ใช่ด้วยกัน
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
เออบอกให้ขึ้นแต่ที่แรกเอามาสิถือให้
ถ้าบ่เอกแปดนาทีก็พอแล้ว
ฮะ
ถ้าบ่เอกแปดนาทีก็พอแล้ว
เออ
อ๋อมันไปจริง แอร์มันโดนนี่แบบเย็นมาก
นี่อยี่มองพี่ซูเนี่ยเย็นบักคัก
นี่บรรยากาศครับถ่ายน้ำมูกันบัด
ข่อยว่าอยู่ข่อยคือนอนบ่หลับหลายคืนเลย
เป็นหยังล่ะ
ข่อยบ่ถือพญากันชัยดาจักเถื่อแล้วหัวแต่ดับ
เออก็ได้มื้อนี้แหละ
ข่อยเพิ่งเห็นเรามื้อนี้
สวิตบ่แม่นอันสวิตอีผากมึงมาติ
กับเพิ่นบอกเองเนาะ
ไม่เขาดึงออกติเขาก็เลยมาได้
สวิปเซอร์แลนด์เพิ่นว่า
เขาว่าสวิต
สวิต เออบ่มีดอกสวิตเซอร์
ไม่สวิต
มันบอกข่อยคือว่าข่อยก็ว่าข่อยฟัง
แลนด์ มึงน่ะหูแว
มึงว่ามันยี่ห้อรถสวิต
เออ
ล่าสุดโลกผมหมอก
มันด่าด่าข่อย
มึงก็เอาที่มันแบบเป็นไปได้แน่
ในการส่งขอความเสียงเลยเผาแก่ด้วยอีผากคุณว่า ข่อยกระถือก็ด่าปุ๊บข่อย
สวิป ใครบ่ว่าอิหยังก็สวิป
อัตโนมือเลย
ฮะ เออ
สวีปเออข่อยก็งงอยู่สวีปมันมีอยู่บ่ข่อยยังกันใช้คือว่าสวีปว่าซั่นดอก
สวิป
จะต้องบอกว่าปัก
สวิตสวิต
เพิ่นว่าจะได้หัวอยากแม่ฮัก
สวิตปลั๊กไฟ
อยากแม่ฮักยังแม่ฮักน้องหญิงจากสวีปเพิ่นว่าเพิ่นบอกสิเนาะ
เออ
มองมันเห็นชัด
ข่อยก็ว่าสวีปข่อยก็เขียนสวีปแหล้วเนาะ
สิบอกมันเบาสวนกันไหมมันเบาหลายคน
หูบ่ดี
เลยว่าปากดีกว่าแบบนั้น
หูบ่ดีกัน
ยูทูบเงียบบ่
ก็ไว้พริบว่าเนี่ยมันมีอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์
ข่อยบ่ต้องบอกยังไง
บ่เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวในสวิตมันมีแต่สวิตเซอร์แลนด์
สายจอบลำเพลิน Official บ่
เดี๋ยวจะมาเหนียวข่อยเลยไอ้
เออเออเออจบ
ตามฟังจากอันข้างหลังบอกว่า
เอ้าถ้ายังจะสิจบบ่เนี่ยไอ้เบียร์สิ
เนาะ อุ้ยไอ้คนหอยบัดอุ้ยคนขาไอ้แม่เบิงแม่
เอา หยัง
จังซี่
ข่อยพูดแล้วคนที่มันตกอยู่นั่นมันอยู่ไส นี่
เนาะ
เออลบกัน
ไอ้ข่อยเอาแต่แนมหนาข่อยก็ไปเห็นตามมาแต่ว่าข่อยเป็นจังไดข่อยคือเบาเองเลยตาข่อยไข่กันเลยพี่กับน้องมันก็เลยหนาคือกัน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถามเขาก่อนว่าเขารับมึงเป็นน้องบ่นั่น
ไอ้ต้องรับหนูเป็นน้องเด้
บ่บ่กูขี้เกียจ
เพิ่นบอกต้องไงปากแข็งไง
อืม
พอแต่คนปากแข็งสิล่ะเป็นพระเอกไงต้องปากแข็งไว้ก่อนแม่นบ่ไอ้
พุ่นหน้าเอกกูพุ่นน่ะนั่งเสียแดงๆอยู่พุ่นน่ะยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยอยู่พุ่นน่ะ
น้อย
อย่าเพิ่ง
ถ่ายคลิปอันทางอยู่เล่ากับน้ำเด้อเดี๋ยวของ
จะสั่นก็บ่รับใส่ดอกแม่บ่ต้องรับใส่ข่อยรับใส่น้ำเราได้อยู่ข่อยแหละ
ไล่รถตู้ดำมาหลับไป
ล่ำใจมึงกับปากเปียก
มาหลับอยู่ไทยเลยจ้าจาก
บ่บ่ทันมันดอก
เดี๋ยวข่อยว่าถ้าเบาเอกออกแล้วเขาอีกจี้หัวอีกเดียวข่อยว่า
บ้านแพงเด้อ
เดี๋ยวเขาก็ไล่ขามาผิดดอกก่อน
สี่หัวเลยนะหมู่ข่อยอยู่นำกัน
เออ
จอมพลังกัน
เจ้าบ่คบแก๊งนำเจ้านี่เด้
มึงถ้าเบิ่งพ่อใหญ่
เจ้าไปบะล่ำบะลอย
เป็นอายุ อยากไปแล้วน้ำสุกมวย
ฮะ
เฮ้ยบ่เมื่อยดอกมื้อนี้ว่าอั่นตอนที่แรกกูอยากไปนำสู
อยากมันอยู่น้ำห้องเสร็จแล้วมันมวน ไอ้เอ้ยไอ้
เขาละไล่ขาไปอยู่นำยักษ์
ไปอยู่บ้านเนาะดำหน้าไรไอ้ข่อยโอ้ยสงสารแหละคักเลย ไอ้ข่อยดำหน้ามาเลยนะแหละ
โอ้ย กูจะพูดว่าอย่างไรใช่ว่าอีผัก ทีที
ไปถ่ายคลิปอยู่เสาไฟฟ้าหอนหอนแล้วติดนี่ละแค่นี้
เออ
ที่นี่
เกิดลืม
บอกกันหรอกว่าแย่งเรา
เถ่าแล้วเนาะพี่เนาะ
เนาะว่ามันเหม็นๆหยังนี่ล่ะ
บ้าที่อีเบียร์ผมพูดตั้งแต่มันเข้ามาแล้วมันยืนคำว่าปลาหมึกใส่เออปลาหมึก
เกี่ยวหยังกับข่อย
โอ้ย
ใส่อยู่
เกี่ยวหยังกับข่อยข่อยอาบน้ำอยู่เด้ล่ะ
เช ปะ
ยางพาบวกมาเสร็จแล้วเพิ่น
ปลาหมึกคักๆ
อุ้ย
แน่ใจ
เบาเอกตกเท้าโจ
ไอ้อีนี่มึงเป็นยังมักแง่มักจกเลย
ออกเลยจ้ะ
ข่อยว่าเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอยู่
มักจกหรอกว่าด่าพยาบาล
อ๋อข่อยเห็นสูงจังซี่ข่อยได้มักใส่ข่อยกระจกข่อยยายเข็มข่อยกระจกลงหมดก่อน
มันเป็นไฮเปอร์เนี่ยมันอยู่ซื่อบ่ได้
มันเห็นแล้วมันคันเขียวแหมมันเป็นจังไดดอกข่อยเห็นแล้วข่อยอยากกัดใส่
อืม บอกแล้วมันเบิ่งโทรศัพท์แต่หน่อยสมาธิสั่นให้บ่
อืม
ครูเขาบอกอยู่
เป็นออทิสติกเทียมบ่
อืมออทิสติกเทียม
เป็นออทิสติกเทียมบ่
อยู่ซื่อบ่เป็น
มันเป็นเรื่องปกติ
กูบอกแล้วว่าอย่า
นั่นมันบอกจับรีโมทอีกแล้ว
บอกแล้วว่าอย่าเล่นบีบีหลาย
มีอย่างนั้น
จะได้ผมไปกิน
แต่ขี้เดียดน้อยเวอร์แหม
มันไปจูบสวนมันดู
โอ้ย
เฮ้ยกระจกเขาแต่เขาติดมาเขาบ้านหลังเลยเนี่ย
จักมือผู้ใดถือกระจกแน่
อีหลี
เอาปากไปจูบเอา
ไอเอกในนอนดีๆเนี่ยให้บอกมันอยู่นี่
มันอยู่
แต่ว่าคันว่าแม่นตั้งผมไม่คุยเลย
อดิสาอดิสาจูบต่อ
ตัวนี้เอาตัวนี้บ้าง
จุ๊บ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 ยังไม่เหม็นมา
อดิสาจูบต่อ อดิสาจูบต่อเร็ว
อันนี้สาวเราอยากไปไกลวะยังไม่เหม็นมากจ้ะ
ปาดขาด
เดี๋ยวกลับมาที่นี่กันสิมาเอ่อกินกระจกไหม
คือปากเยอะเลยพอดี
ขา ขาตัวตายไม่รู้ตัว
โอ้ย
เฮ้ยสิถึงน้องมิซูบิชิ
แม่นเห็นอะไรกับว่าตายดอกเพราะบ่มีหัวใจ
โอ้
มาไม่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 ไก่
ห้องซ้อมดนตรีแค่นี้ล่ะ
ไม่
หัว
ไม่
หัวใจ
จังสี่ไอ้สิบ่แฉ
หัว ผลงานเพลง หัวใจเขาไง
เอามาแม่สายชาติฉันแม่จะบุญไหวได้บ่
อันนู้นมีหัวใจ
นางแม่นาง
ผลงานเพลงหัวใจเขาไง
หัวใจของไง เออ
บอกว่าให้ไปเอาของพ่อไม่ให้กินเนี่ย
บ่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 เอามาคนกินน้ำหมดหมดแล้วไอ้เนี่ย
เต็มห้องหรอกห้องน้อยๆจิกๆมาแม่มา
บ่ต้องกิน เอาสุกอย่าง
เออนั่น อุ๊ยบ่ได้กดดันแล้วก็บ่ได้ไล่เด้ออาจารย์
แต่ผมว่า
อันที่สามเขาว่ามันก็ไปปล่อยลงจากห้องไงเว้ยเต็ม
ขนมผู้ใดไม่ยากกันขนมผู้ใดไม่กิน
เต็ม กูจะมาเปิดกูได้วะ
ว่าเป็นเราหมายถึงว่าข้างนอกผมบอกว่าเป็นของนี่เด้
โอ้ยโอ้ย
อยาก
เอ
เขาก็มาของดนตรีเนาะ
อผู้ใหญ่แท้
เต็มมุมเลย เต็มมุมเลย
ว่าเป็นเราหมายถึงข้างนอก
เออ
อุ้ย
บอก
ไอเอกจำน้องหนูไอเอกจำน้องหนู
โอ้
แต่ว่ามึงมันเป็นตะยูด้วยนะเมื่อกี้
เมียนของน้อยๆแต่เย็นดี
แม่
ไปซ้อมพุ่นละ
นมสั่นนอกคือสั่นใน
เปิดมาใช้งาน
ฮอดฉากผู้ใดจังออกไป
เปิดยังก็
เปิดรีโมทใช้งานบ่
เปิดรีโมทใช้งาน
ฮอดฉากผู้ใดจังออกไปค่ะ
ใส่กันเปิดไม่หมดเลยกูแล้ว
บอกจังสิเราไว้ดอก
ยืนยืนยืน
ฮะ
รีโมทใส่งาน
อืม
บ่บ่กูบ่เล่นแล้ว
อุ้ยมันดังเตียดอย่างดี
ก็จะว่ากูแจ็ค
ต้องดนตรีซ้อมอยู่หรอ
ไอ้
ฮะ
ซ้อมคำ
พี่ตั้งบ่มิดดอกไอ้
มาเปิดเปิดจานบัตรไหม
อันนี้ซ้อมเด้อ
โอ้
เอ้า
สวายทอมบ่
โซล่าเนี่ย
ไปซื้อทอง
เอาว่าทุ่มหนึ่งเดี๋ยว
จานเต๋าสวายไอสวายน้ำชาเหรอ
ความลับก็เลยแตก
ไม่แล้วไม่เรียบแล้ว
ก็เลยบ่เซอร์ไผเซอร์เคย
ของเขากับ
มันไปซื้อหรือมันไปขาย
อ้าบ่แม่นอันย่างหลังนี่ติซั่น
เวลาสวย
วันนี้มีอ่า
สวยดีเลยจ้ะ
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
บ้านเราเราอยู่นี่
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะเปิดวงวันที่ยัง
เออ ปาอำนาจเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหรือยัง เอาปาอำนาจ
เปิดวงวันที่ยี่สิบ
ปาอำนาจนะครับก๋วยเตี๋ยว
หกโมงกว่านี่ไปอาเต้า
เอ็ดนะคะ
หกโมงกว่านี่ไปอาเต้า
บัตร ออนไลน์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะพี่น้องนะคะ
ถึงหนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับปาอำนาจนะฮะ
ถ้าของคุณนี่เนี่ย
ถึงหมื่น sub แล้วนะครับปาอำนาจ
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แกจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทั้ง